เดี๋ยวน้ำไปส่งบ่
อันนี้เพิ่นเอิ้นขัวก้อยกุ้งบ่ครับ
ขัวก้อยกุ้งแล้วค่ะ
ขัวก้อยกุ้ง
เพราะว่า ย่างหน่อยมันเนี่ยพันยังน้อยเอาสองข้อลงบวกข้อหาเนี่ยมาห้องถึงเนี่ยเว้ย
น้ำน้ำน้ำ
หาเนี่ยมาห้องจับ
เน้นน้ำมา
นี่น้ำ ยี่บอกยี่บอกกัน
ต้มปลาคอใส่มดแดง
น้ำวะห้ามเนี่ยตอนวะนะ
ของแท้ใส่หมดหนึ่งสุดยอด
เอาต้มไปถวายพุ่นแล้วไปล่ะเออเอาสั้นแล้วไป
ยังมานี่ละ
เป็นตัวอย่างเลย
มันจะยิดจะยิด เว้ยพูดว่าไม่ฝากไม่ฝาก
อย่าปากอย่าปาก
พี่ต้น
มันนอก
อันนี้ทุบอ่ะ
ซุกซุกซุก
ตะกอนเพิ่นก็เป็นจังซี่ล่ะ
เอาซุกซุกไปเนี่ย ซุกมามา
ข้าวสุกมาน้ำนี่โอ้ยสุดยอดเลย เอาเทออกหมดเลยนั่นน่ะเดี๋ยวเขาเอานั่นมาต่อ เออเอาต้มหม้อดิน สม หม้อดินหม้อดิน มีหม้อดินอยู่ เออเอาหมดเลย เอาเลย ต้มหม้อดินเนี่ย หม้อดินกระทะงุ้มอยู่นั่น
วันนี้เส้นบนแดงแล้วผม
ก้อยกุ้ง
เอาเอาตัวมันไต
เด่นดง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 
เนี่ยให้มันไตจังไหม
เฮ้ยบ่เคยกินเที่ยว
หวาน
คือบ่กินเนี่ย
ครับแขก
หวานครับ
อันนี้นายเกี่ยมแล้วมาก
หมูแดงมันได้ใส่ว่ามันกัด
หัวปะ
นี่เจ้าภาพไง
หาเรื่อง หาเรื่องบ่อยากไปกรุงเทพเลย
ต้องเต้นนั่นน่ะ ต้องเต้นเต้นเต้นนั่นน่ะ
คำในเป็น
ว้าย
มันยัง
เบิ่งครับบรรยากาศ
กินได้
เอาลง
เดี๋ยวเวลาว่าใช่ไหม
เอาที่แม่ก้อยกุ้ง
เมื่อคืนยังคักกว่านี้ว่าตัวไหนบ่เต้นออกบ่กิน
โอ้มันก็มีขึ้นนี้
เมื่อคืนน่ะ
เอาพอเบิ่ง ไปเลยพอพอ
มันหน่อยโตโพ
เอาบ่เอา
เอา
มาเจียวมาเจียว
เอา
เอาเอา โอ้ย แน่นอน โอ้ย สูตรแน่นอน
ครับคนนี้
บริร้อนเลยครับบริร้อนบริเคลื่อนผมก็เต้นอยู่
อย่ามาบอกเลยดัง
ถ้ากุ้งเต้นอยู่
บ่ได้นอนเด้อลงสีสีเขาอยู่มันขึ้น
ผ้าของหลวงพี่ กินข้าวปลานะครับ
เย็นน่ะ
แอร์เย็นตั้งแต่ทางภาค
นี่ครับ พระบ้านเฮา วาสนาดีโชคดี มีบุญหลายแหละครับ พระกรุงเทพบ่ได้ฉันเด้อครับแบบนี้ ขออนุญาตบาดค่ำครับ
สาป่าให้มันยังไงสงสัย
แอร์เย็นบ่ถามมา
แอร์นี่บ่เย็นเอาไปเอาเย็นเย็น
ถามมาแอร์เย็น นอนอยู่มือขึ้นแอร์เย็นบ่
มากินเบียร์โดนแล้วเด้ออนุญาตแต่มือนี้เด้อ
เนี่ย
โอ้ยให้กินแน่ให้เรากินแน่
ให้เรามีความสุข
อันนี้ก็กินแน่
ไม่ได้ใช้ได้ป่าเด้อป่า ป่าพาเป็นนี่หลี
โอ้มันน้ำหัวหน้านี่แหละ
ยิงเขาตัวแรงๆ
เบียร์กินพอดีพอดีร่างกายยืดแข็งแรงเลียดลมกับไร
แม่น
กดอิ่มแล้ว
ท้องไก่ตึง
อะไรบ้างแล้ว
แต่เนี่ยตึงตึง
อะไรบ้างแล้ว
หลายบ่ตึง
อันนี้จิ้มอันนี้จิ้ม
ตึงว่า
หมูตึง
จิ้มจิ้ม
บ่หูบ่เอา
ขาตึง
ปิ้งกันมาลด
เอาถังน้ำโคดิละ เราไม่เอาว่าเราไม่เอาถังถังเดียว
ไม่ได้ประมาณนี้
เอาออกจากนี่จะมันเที่ยง
มันไม่เบียร์ตักล่ะ
ก็แบบ
มีอีกเยอะเยอะ
ครับ ปลาคอเผา สูตรบ้านเฮาต้อง กินเกลือจักหน่อย
จี้เกลือจิ้มเกลือ ตั้งแต่เขาไปสาปลาเกลือกับอันนี้เผาแล้ว
สุดยอด
ครับครับครับ เดี๋ยวยันหมวดเสียใจนะเดี๋ยว
หาน้ำกัน กินแม่ลูกนี่ เอา นี่ดิแก้วบักลาเอา
ข้างไปไปไปไหนอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่อะไรอยู่
เดี๋ยวกับห้องมาหรอก
ไปแม่โคกอ่ะ
เดี๋ยวไปไป
อ๋อ
มั่วดีว่ะ
นะ
เออไป เอามื้อนี้มีงานบ่ได้เข้าไปบ่ได้บ่ได้งานกับงานบ่ได้
ไป หกโมงแรกเดี๋ยวไปครับหลวงพ่อแล้ว
บ่ดิแม่งานโอ้งาน อยู่วัด
หัวบ่อันนี้เป็นเป็นเป็นอีกไฟ
บ่คนละไฟบ่คนละแผนก
อันนั้นไฟพี่หลอก อันนั้นไฟสถานที่นี่บ่ไปไกลหรอก คนละไฟไฟพี่หลอกนั่น อันนี้รับงานมงคล
อันนี้เรางานมงคลเนาะ
งานแต่งงานเรางานเราเสาลงหลุมงานยกยกเสาเอกเสาโทงานงานขึงไปงานอย่างนั้นมาทางพี่ ขันขันงานขันงานอัปมงคลไปทางคุณ
ดิน
ครับผม
อ่าเปียงคือจังไห้มดแดงจ่อตุ่มปลา
เย้
เฮ้ยกินเลย
เย้ครับพอได้
โอ้
พอได้
ย้ายแยง
พอได้พอได้
มันบ่บ่ครบกันแล้วล่ะมันว่า
โอ้
โอ้ยยาแยงเนาะ
ย้ายแยงย้าย
เอาทีมเลยสั่น
ไปไป
มดแดงใส่
ไป
แม่
ขึ้นเพิ่น
ปลาต้มปลาเททิ้งหมดแล้วนะวาสันนี่ ทำไมล่ะลูก มดมันขึ้น
จ๋อต้มเขากิน จ๋อต้มเขากินก็บ่เป็นหยังไปจ๋อต้มลงพีบุญที่บาท โอ้ยอย่าให้กันน้อยบาปเด้อ บ่นัวหัวมวนซื่อๆพี่น้อง
ยาถือสารได้ล่ะ ไอ้มวน
ไอ้ฮับแทนผู้อื่นเด้อนี่
ไอ้บ่ได้บอกดิ โอ้ยนี่
ตี
ยากินตีน
บ่แม่นโชดตีนกับอันนี้นะกับแก้วนะ
แม่
กินแล้ว
ตะเกียบ หักบ่หักก็เอาตีในลูกพี่นะ เอาออกที่ไหนล่ะเอาไปเหมือนรถไปเอาออกก็ได้
ดึง
เนี่ยครับ
เอ้ยพ่อ
เนี่ยครับสามคน
ถ้าบ่ฮักบ่กิน
เห็นกันประจำกรุงเทพครับสองเดือนสามเดือนเห็นกันเห็น
แยกไปทางคนนี้นะเกียบเดียว
เอา
กินตบตากโอ้ยตบตากว่านะตบ
แล้วปากแตกด้วยล่ะ
มามามาพ่อ โซตีน้ำโยกแม่
เอาเอา เอา โอ้
อยากฟังเนาะ สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
หัก อีพ่อได้เลยเกมแล้ว
ครับ
ตีนแท้ตีนแท้ตีนแท้แน่นอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าอีพ่อบ่สนุกสนานกับ
ครับ
บ่แม่นเนี่ยบ่แม่นอีพ่อ
บ่แม่นหยังดอกทายไปให้ลูกสาวกับหลานสาวยายกาเบิง ว่าบรรยากาศเป็นยังไง นี่ครับ
นี่เลี้ยงแถวมันก็เสียบมาพริกแต่
จากกูมาจากกาฬสินธุ์
บ่ได้ครอบครัวดีแท้
ว่าสั่งมาได้ตรงเนาะถ้าบ่มาก็บ่ยอมอ่ะ ให้พ่อไปฮับเอาเลย
ประทานใส่ถุงมานั่นแม่
ขออนุญาตก่อนนะ
มันบ่อยากให้ลูกเคยไหมเพิ่นว่าลูกเคยไปตีไก่เพิ่นว่า
เอากะลิ้นให้แน่
ไอ้เกียม
ครับ
ทายไปเลยบ่มีเหล้ามีเบียร์
เออบ่มีบ่มี
บ่มี
บ่มี
มือไผผู้นี่บ่ฮู้นี่
พ่อบ่กินเหล้าบ่กินเบียร์
อาบเอา
อ่ะเรื่องของเรื่องอ่ะคือ
แก้วแก้วน่ะสมใส่ลูก
ไอ้นั่นสมนะ
แก้วน้อยแม่แก้วคนกาแฟตัวแก้ว
บักทั่วควายนั่นบ่ได้ฉีดยา
เออ
ต้องหดเอา
หดเอา
หดเอา
ใส่บัว
กินเลยกินเลยบ่ได้ฉีดยา
ใส่บัวหด
แต่ข่อยหดเอา
เออ
หวานคือเก่าบ่หวานคือเก่า
จ้าไปมือถืออยู่แล้วเหรอ
มาแล้ว
มือนะ
ก็ไปมั่งเล่าอ่อน
เออเดี๋ยวฝาก
เอาน้ำยังมาใส่น้ำมากิน
ว่า
แต่ว่าอันนี้ว่าจะเขาขึ้นเด้อ
ผู้ใดเปิดอู้อยู่หนีบ้างหันปีใหม่เราบ่เลี้ยงบ่เปิดอู้ได้
บ่ได้
กำไรหลาย
ว่าว่าบอกยายแดงแน่ๆว่าบักเยี่ยมเมาก้อยกุ้งแล้วไปบ่ไหวดอกว่าซั่นนะ
ไอ้
เมาก้อยกุ้ง
ให้พ่อเป็นพยาน
นอนนอนซะก่อนครับได้กลับก็ได้หรอก
เออ เออ
นั่นบ่พอ
พ่อพ่อบอกได้บ่ล่ะ
ทุ่มสองทุ่มยังไปก็ได้ดอกสนัก
พ่อบอกได้บ่
เดี๋ยวรอกันเองพ่อแม่น
พี่พ่อต้องเป็นพยานได้ไหม
บ่
พอเป็นพยานเนี่ยว่าอยู่นี่บ่มีเหล้ามีเบียร์
พ่อก็บอกว่า
บอกว่า
หลายขวดน้อยอยู่หัน
แม่นพอเป็นเป็นพยานเนี่ยไปบอกไปบอกในแดงเนี่ยว่าอยู่นี่บ่มีเหล้า
มีเหล้ามีเบียร์เบิ่งแน่เหล้าก็มีเบียร์ก็บ่มี
สาบกต้มกินนี่สองเลย
อัน
ไปบอก
เบียร์
หันไปบอกกันสิว่ากูว่าแล้วมันมีแผนกูว่าแล้ว
กินบ่ได้เนาะกินบ่ได้จักคนผมก็กินบ่ได้
ก็ลองก็ลองขินเบิ่งแน่
ว่าทีมงาน
ไปไอ้น้ำได้อยู่ไส
ว่าทีมงานว่าทีมงานว่าแมนมาเลย
บอกแล้วผมมาก็ลองเบิ่งกันแล้ว ตัดหำอีพ่อทิ่มเลยแล้ว
ยังลูกน้ำแข็งในกะติกเด้อลูก
เนี่ยมันผิดมันผิดว่าหมดแดงลงหัวพะ
บ่ได้กินแบบบรรยากาศจังซี่เกือบยี่สิบปีละซิมนะ
ยืมบ่ยืมบ่
ยอด
ตามด้วยมะเขือตามด้วยมะเขือหน่อยหน่อยนึง
คืนมันขึ้นหน่อย
เนี่ย
ติดต่อโลกภายนอกบ่ได้เลยตัดขาดโลกภายนอกขนาด
โอ้ยขนาดอยู่เรื่องโขกคือบ่แดงมากัน
นี่แหละแก้วพ่อ
มัน
คนละไล่
กินโคกมือ
แม่นแล้วว่าไปยิงมา
เนี่ยโคกหืม
มันหัวเลี้ยงหน่อย
หมดที่ไหนมากัดติดของ
เอา
แข็งอยู่นี่ปะเอาเนี่ยแข็ง
เอาผู้หมวดง่วงง่วงที่ออกลูกลูกน้องมันเป็นไงบ่
อืมนะ ซีมต้มปลากันบาด
หลับเพิ่ม
โอ้คือว่าครับแก
โอ้ยผู้ใด